สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Numoofun Art Channel นะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครได้ติดตาม เราก็จะได้เรียนพวกทฤษฎีกันมามากพอสมควรแล้ว และคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดกันในหัวข้อ perspective ค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะงงๆว่า perspective คืออะไร หรืออาจจะได้ยินมามากพอแล้ว แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไง คลิปนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ การเขียนภาพทัศนียภาพหรือ perspective คือมุมมองการเขียนให้เป็น สาม มิติที่มีจุดใกล้ ไกล จุดที่ลึกเข้าไป เช่น เวลาเราขับรถอยู่บนถนน เราก็จะเห็นเส้นของถนนลึกเข้าไป แล้วมันจำเป็นในการวาดยังไงล่ะ ในเรื่องของ perspective นะคะ จะนำมาใช้ในงานออกแบบและงานสถาปัตยกรรมเมือง การวาดตึก การวาดแนวลึกของต้นไม้ หรือแม้กระทั่งการวาดภาพ landscape ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของ perspective เข้ามาร่วมด้วยนะคะ และในเรื่องของ perspective ก็จะมีเรื่องของวัตถุ ระยะ เส้นที่อยู่ใน perspective และแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของ perspective แล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าใจมุมมองวัตถุต่างๆ ในงานวาดของเรา ทำให้เราจับโครงสร้างและสัดส่วนในภาพได้ดีมากขึ้น และไม่ยึดติดกับพื้นที่ค่ะ ทำให้เราเนี่ยแยกออกว่าจุดไหนคือจุดนำสายตา และจุดไหนคือระยะใกล้ ระยะไกลของวัตถุต่างๆ ค่ะ perspective แบ่งออกเป็น สาม จุดคือ one point perspective P ย่อมาจากจุดรวมสายตา หนึ่ง จุด จะมีจุดนำสายตาไปจุดที่ หนึ่ง เราจะมองเห็นวัตถุลึกเข้าไป เช่นเราขับรถบนถนน เราเห็นถนนลึกเข้าไป ตรงนี้คือจุดนำสายตาแบบ หนึ่ง จุดค่ะ หรือถ้าเรานั่งบนรถไฟแล้วเรามองทางไปข้างหน้า เราก็จะเห็นรางรถไฟลึกเข้าไป แบบนี้ก็เป็นจุดนำสายตา หนึ่ง จุดค่ะ แบบที่ สอง two point perspective หรือจุดนำสายตา สอง จุดนั่นเองนะคะ แบบ สอง จุดแบบนี้นะคะ เราจะมองเห็นด้านข้างลึกเข้าไป แต่ความสูงก็ยังขนานกับภาพอยู่ เช่น เมื่อเรายืนอยู่หน้าอาคารแนวนอน เราก็จะเห็นตรงกลางอาคารขนานกับจุดนำสายตาของเรา ส่วนด้านข้างซ้ายและขวาเราก็จะมองเห็นเล็กลง หรือว่าลึกเข้าไปนั่นเองค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ three point perspective หรือจุดรวมสายตา สาม จุดค่ะ จะเป็นการมองแบบแนวดิ่งนะคะ จะแบ่งเป็นมุมสูงและมุมต่ำ มุมสูงจะเรียกว่ามุมสายตานกมอง และมุมต่ำเราจะเรียกว่ามุมสายตามดมองนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพมุมสูง มุมนกมองนะคะ เราจะนึกถึงมุมมองของนกเมื่อมองลงไปข้างล่างเนาะ เราจะเห็นภาพตึกนะคะที่ลึกลงไปเนาะ และมุมสายตาแบบมดมองนะคะ เราก็จะจินตนาการมุมมองของมดเนาะที่เงยหน้าขึ้นไปดูตึกนะคะ เราก็จะเห็นภาพตึกเนี่ยสูงแล้วก็ตรงไปก็จะเล็กลงแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะพัฒนาทักษะการวาดภาพนะคะ สามารถดูรายละเอียดคอร์สเรียนด้านล่างใต้ description ของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ และเพื่อให้ช่องน้อยๆของเราได้เติบโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ